สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนทุกคน วันนี้ครูใหม่จะชวนเด็กๆมาระบายสีใบงานลอยกระทงกันค่ะ ซึ่งใบงานนี้นะคะครูใหม่จะประกวดในห้องเรียนของเราด้วยนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ อุปกรณ์จะมีกระดาษสีและดินสอค่ะ เริ่มแรกเลยเราต้องเขียนชื่อก่อนนะคะ เด็กๆเขียนชื่อเลขที่ชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ ใบงานลอยกระทงนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม ตั้งใจระบายสีนะคะ ถือว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ ซึ่งวันลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีไทยประเพณีหนึ่งนะคะ ที่มีมาแต่ช้านาน ซึ่งประเพณีนี้นะคะกำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะ เราจึงมักจะเห็นในหลายพื้นที่จัดงานเทศกาลวันลอยกระทง ตามบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆนะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้ระลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา พระแม่คงคาเป็นเทพที่ดูแลสายน้ำนะคะ เมื่อเด็กๆลอยกระทงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องรู้จักที่จะไม่ทิ้งขยะลงน้ำนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็จะได้ใบงานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูใหม่ในไลน์ส่วนตัวนะคะ ย้ำว่าส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะ เด็กๆ ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนและรอรับรางวัลได้เลยค่ะ